เรื่องอย.บอกว่าเพราะว่าคุณนี่แนวแนวกัญชงกัญชาอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวนะ
เรื่องเขาบอกว่ากัญชากัญชงเนี่ยสารสกัดไอ
ติดตามใช่ไหม อ่า
ซีบี ดี ที่เรียกเนี่ยเขามาใช้เป็นส่วนประกอบของอาหาร เขาบอกว่าถ้ามาใช้เนี่ยอย.บอกเลย ต้องให้เป็นไปตามประกาศที่เกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ
ไม่ได้เอามาใช้สุ่มสี่สุ่มห้า
อ่า
เอารายละเอียดว่าจังใด
ค่ะทางรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยานะคะนายแพทย์วิทิตนะคะท่านก็บอกว่าจากการปลดล็อกกัญชากัญชงที่จะมีผลในวันที่เก้ามิถุนายนนี้นะคะเก้ามิถุนายนในเดือนหน้านี้แล้วนะคะก็จะครบระยะเวลาที่ตามประกาศในพระราชกิจจานุเบกษามีผลบังคับใช้ในส่วนนี้อย.ค่ะเขาก็ได้ขานรับการปลดล็อกเพื่อให้กัญชานั้นสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจโดยปรับปรุงกฎระเบียบเพื่อเอื้อนะคะให้กับผู้ประกอบการสามารถที่จะผลิตผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อย่างมีคุณภาพค่ะแล้วก็สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคแต่ก็ขอให้คงไว้เพื่อความปลอดภัยปัจจุบันนี้มีส่วนของการนำส่วนของกัญชากัญชงแล้วก็สารสกัด ซี บี ดี เนี่ยนะคะมาใช้เป็นส่วนประกอบในอาหารที่ผลิตเพื่อจำหน่ายต้องมีการควบคุมคุณภาพความปลอดภัยให้เป็นไปตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลิตภัณฑ์อาหารที่มีการใช้ประโยชน์จากเมล็ดกัญชง น้ำมันจากเมล็ดกัญชงโปรตีนจากเมล็ดกัญชงฉบับที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีการประกาศเอาไว้ผลิตภัณฑ์อาหารที่มีการนำประโยชน์นะคะมาจากเปลือกลำต้นเส้นใยกิ่งก้านรากและใบค่ะซึ่งไม่มียอดหรือว่าช่อดอกติดมาด้วยเนี่ยนะคะและในส่วนของฉบับที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ที่ประกาศเอาไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นเดียวกันผลิตภัณฑ์อาหารที่มีการใช้ประโยชน์จากสารสกัดแคนนาบิไดออลนะคะโดยสามารถขอขึ้นทะเบียนขอขึ้นทะเบียนตำรับอาหารหรือขออนุญาตค่ะใช้สลากอาหารใช้ฉลากนะคะอาหารเพื่อที่จะรับเลขสารระบบอาหารและต้องมีคุณภาพมาตรฐานมีเงื่อนไขชนิดอาหารมีปริมาณของ ที เอช ซี แล้วก็ปริมาณของ ซี บี ดี นะคะแล้วรวมไปถึงแสดงคำเตือนให้เป็นไปตามประกาศที่กำหนดค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผู้ประกอบการท่านใดที่ต้องการนะคะจะผลิตอาหารเพื่อจำหน่ายต้องดำเนินการยื่นขอรับ
ครับ อืม
เลขสถานที่ผลิตอาหารและเลขสารระบบอาหารค่ะโดยกรณีสถานที่ผลิตเนี่ยตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครท่านสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้จากกองอาหารของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เนี่ยนะคะหรือว่าหากสถานที่ผลิตนั้นอยู่ต่างจังหวัดก็ให้ติดต่อไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตามจังหวัดนั้นๆส่วนสถานประกอบการอาหารที่ปรุงเพื่อจำหน่ายภายในร้านอาหารค่ะหรือว่าสถานที่อื่นๆในลักษณะทำนองเดียวกันเนี่ยในลักษณะของอาหารนะคะ รวมถึงการบริการจัดส่งอาหารให้กับผู้ซื้อไม่ต้องขออนุญาตกับทางอย.นะคะแต่ว่าสถานประกอบการกองปฏิบัติเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามประกาศกรมอนามัยในเรื่องของการนำใบกัญชามาใช้ในการทำประกอบหรือว่าปรุงอาหารในสถานประกอบกิจการอาหารตามที่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
คือปีนี้เขาได้ประกาศเอาไว้ก็คือหนึ่ง แสดงข้อแนะนำต้องมีข้อแนะนำเพื่อความปลอดภัยในการบริโภคอาหารค่ะสองแสดงคำเตือนรายการอาหารที่มีส่วนประกอบของกัญชาหรือว่ากัญชงในภาชนะบรรจุหรือลักษณะที่สื่อถึงกัญชากัญชงใน แพ็กเกจของผลิตภัณฑ์อาหารนั้นๆด้วยนะคะหรือข้อความที่สื่อความหมายในทำนองเดียวกันหรือมีการสื่อสารช่องทางแนะนำการบริโภคที่ถูกต้องตามประกาศของกรมอนามัยบนภาชนะบรรจุอาหารนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของบรรจุภัณฑ์เนี่ยนะคะจะต้องมีการขออนุญาตแล้วก็มีการแสดงสื่อให้เห็นว่าอ๋อบรรจุภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของกัญชากัญชงอย่างนั้นนะคะ
ครับ อืม อืมครับ